เรียนท่านผู้ปกครองและสวัสดีค่ะลูกๆชั้นประถมศึกษาปีที่หกที่น่ารักของคุณครูสำหรับวันนี้มาเจอกับคุณครูอรไพลินสุวรรณหงษ์หรือคุณครูพี่ออนในรายวิชาภาษาไทยกันอีกเช่นเคยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะลูกๆหลังจากที่ลูกๆได้พักนะคะได้พักผ่อนนะคะอ่าเป็นเวลาสองวันในวันเสาร์และวันอาทิตย์คุณครูหวังว่าลูกๆอ่าคงจะสุขภาพดีกันเหมือนเดิมใช่ไหมคะ น่ารักมากเลยค่ะ ลูกๆอย่าลืมนะคะถ้าเรามีร่างกายที่พร้อมนะคะการเรียนของเราก็จะดำเนินไปได้ด้วยดีนะคะ ดังนั้นนะคะตื่นเช้าขึ้นมานะคะ ระลึกไว้เสมอเลยว่าเราต้องดูแลตัวเองนะคะ ตื่นเช้ามา ล้างหน้าแปรงฟันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต้อง กลั้วปากด้วยน้ำเกลืออุ่นๆทุกครั้งนะคะ สองเลยนะคะก็คือรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะแต่ก่อนที่รับประทานรับประทานอาหารเนี่ยลูกต้อง ล้างมือให้สะอาดทุกครั้งนะคะ อ่าเพื่อจะเป็นการป้องกันนะคะไม่ให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายของเราได้ง่ายนะคะ หลังจากนั้นนะคะเมื่อเวลาลูกจะออกไปไหนมาไหนหรือมีใครมาพบปะพูดคุยกับลูกๆนะคะ ลูกต้อง สวมแมสหรือหน้ากากอนามัยก่อนทุกครั้งนะคะสวมแมสให้มิดชิดนะคะเพื่อเป็นเกราะภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองนะคะและคนในครอบครัวด้วยนะคะเอาละค่ะ คุณครูหวังว่าลูกๆชั้นป หก นะคะต้องปฏิบัติตามคุณครูได้อย่างแน่นอนนะคะทีนี้ หลังจากนี้นะคะคุณครูจะเข้าสู่บทเรียนนะคะครั้งที่แล้วนะคะคุณครูก็ได้ให้ลูกๆชมคลิปวิดีโอนะคะเพื่อเป็นการทบทวนความรู้นะคะเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆจากช่อง YouTube นะคะแต่วันนี้คุณครูจะมาในรูปแบบของ PowerPoint นะคะที่คุณครูได้เตรียมมานะคะมานำเสนอให้กับลูกๆนะคะคุณครูจะเริ่มนะคะหน่วยการเรียนรู้ที่แปดนะคะต่อจาก ในหน่วย ที่เจ็ดก็คือคำอุทานใช่ไหมคะทีนี้นะคะเราเรียนเรื่องชนิดของคำไปหมดแล้วทั้งเจ็ดชนิดนะคะถือว่าเราก็สำเร็จไปได้อีกขั้นหนึ่งแล้วนะคะในเรื่องของรายวิชาภาษาไทยนะคะทีนี้อันนี้ก็ เป็นเรื่อง ระดับภาษาราชาศัพท์นะคะแล้วก็มีการใช้ภาษาถิ่นด้วยนะคะก็คือภาษาถิ่นใช้ให้เคยชินและเหมาะสมนะคะคุณครูก็จะให้ลูกๆนะคะได้ ศึกษานะคะเกี่ยวกับบทเรียนบทนี้ไปด้วยนะคะหน่วยนี้อาจจะมีความยากสักหน่อยนะคะแต่เชื่อว่าลูกๆคงจะเข้าใจและทำแบบฝึกได้ อย่างแน่นอนนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะอ่าก่อนที่เราจะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาจริงๆนะคะคุณครูจะให้ลูกๆได้อ่านบทร้อยกรองที่กำหนดสังเกตคำที่มีอักษรเป็นสีชมพูนะคะเอาละค่ะ เรื่องภาษามีระดับนะคะอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะหนึ่ง สอง สาม ภาษาไทยมีการใช้สามระดับ ราชาศัพท์ตำราคำปราศัย เป็นภาษาทางการต้องรู้ใช้ หากสื่อสารทั่วไปกึ่งทางการ ภาษาถิ่นคือภาษาระดับปาก มีหลายภาคเหนือใต้และอีสาน คำพูดกับเพื่อนสนิทคนในบ้าน ใช้ถูกการเพื่อรู้รักวัฒนธรรมเป็นอย่างไรกันบ้างคะลูกๆกลอนบทนี้เพราะใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวหลังจากนี้คุณครูจะให้ลูกๆนะคะ ได้ฝึกอ่านเป็นทำนองเสนาะนะคะแต่ตอนนี้นะคะอ่านเป็นร้อยแก้วไปก่อนนะคะเอาละค่ะทีนี้นะคะคุณครูจะให้ลูกๆสังเกตนะคะคำเมื่อสักครู่นี้นะคะจากที่สังเกตพบว่ามีภาษาทั้งหมดกี่ภาษาคะ อ่ามีภาษาทั้งหมด อ่า มีกี่ระดับนะคะขออภัยด้วยนะคะมีกี่ระดับมีสามระดับใช่ไหมคะก็คือ หนึ่งภาษาระดับทางการนะคะก็คือการใช้คำราชาศัพท์นะคะตำราวิชาการหรือว่าการกล่าวคำปราศัยอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อ่าต่อไปนะคะก็คือภาษาระดับที่สองนะคะภาษาระดับกึ่งทางการนะคะอันนี้ก็คือภาษาที่ใช้สื่อสารกันโดยทั่วไปนะคะไม่ถึงกับทางการมากเกินไปนะคะแต่เป็นภาษาที่สุภาพนะคะต่อไปค่ะภาษาระดับปากนะคะก็คือภาษาภาษาอะไรคะบ้านเราเราเรียกกันว่าภาษาภาษาถิ่นนะคะอ่า ภาษาถิ่นนะคะใช้พูดกับเพื่อนนะคะหรือว่าพูดกับคนในครอบครัวนะคะเป็นไปได้นะคะเอาละค่ะทีนี้นะคะคุณครูจะให้ลูกๆได้ศึกษาแต่ละหัวข้อนะคะระดับภาษามีอะไรบ้างนะคะอ่าระดับภาษาก็คืออ่าคนในสังคมเนี่ยมีหลายกลุ่มชนชั้นใช่ไหมคะตาม ตามสถานภาพตามอาชีพนะคะหรือว่าถิ่นที่อยู่อาศัยนะคะฉะนั้นภาษาจึงมีลักษณะที่แตกต่างกันไปหลายระดับนะคะตามกลุ่มคนที่ใช้ภาษานะคะอ่าแบ่งออกเป็นอ่าสาม สามระดับดังนี้ค่ะก็คือหนึ่งนะคะที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือภาษาระดับทางการนะคะเป็นภาษาที่เป็นแบบแผนนะคะต้องใช้ให้ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์เช่น ภาษาราชการตำราวิชาการการใช้คำราชาศัพท์ การใช้ภาษาในการกล่าวคำปราศัยหรือว่าการเปิดงานหรือปิดงานอย่างนี้เป็นต้นนะคะต่อไปค่ะระดับที่สองก็คือภาษาระดับกึ่งทางการนะคะเป็นภาษาที่ใช้กันโดยทั่วไปนะคะใช้ในชีวิตประจำวันกับบุคคลที่ไม่ต้องคุ้นเคยมากนักนะคะเช่นการ สนทนากับผู้ใหญ่การบรรยายในชั้นเรียนนะคะการปฐกการปฐกถานะคะการประชุมอภิปรายการออกอากาศทางวิทยุโทรทัศน์นะคะ ข่าวและก็บทความในหนังสือพิมพ์อย่างนี้เป็นต้นนะคะนี่คือภาษาระดับกึ่งทางการนะคะต่อไปค่ะก็คือภาษาระดับปากใช่ไหมคะภาษาระดับปากนี้ก็คือภาษาที่เราใช้กันโดยทั่วๆไปนี่แหละค่ะเวลาเราพูดกับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าพี่ชายพี่สาวน้องชายน้องสาวในบ้านเนี่ยค่ะก็คือภาษาระดับปากนะคะเป็นภาษาระดับกันเองที่ใช้ในการสนทนานะคะ กับบุคคลที่มีความสนิทสนมคุ้นเคยนะคะในครอบครัวเพื่อนฝูงนะคะอาจจะมีการใช้ภาษาถิ่นก็ได้นะคะจัดเป็นภาษาระดับปากเช่นกันนะคะ อ่ะทีนี้นะคะคุณครูก็จะให้ลูกๆนะคะได้ศึกษาตัวอย่างภาษาระดับต่างๆนะคะอ่ะอย่างเช่นนะคะภาษาระดับทางการเนี่ยคำว่าบริโภคนะคะเป็นภาษาระดับทางการนะคะอ่าคำว่าบริโภคในภาษาระดับกึ่งทางการ คืออะไรคะ ถูกต้องค่ะรับประทานนะคะถ้าเราใช้กันโดยทั่วไปเป็นภาษาระดับปากก็คือกินใช่ไหมคะอ่าต่อไปค่ะคำว่าเจรจานะคะใช้ในภาษาระดับกึ่งทางการว่าสนทนานะคะหรือว่าถ้าใช้กันโดยทั่วไปเป็นภาษาระดับปากก็คืออ่าพูดอย่างนี้เป็นต้นนะคะอ่าต่อไปค่ะจำนวนมากนะคะอ่าเป็นภาษากึ่งทางการว่า มากมายนะคะถ้าเป็นระดับปากก็คือเยอะแยะค่ะต่อไปค่ะคำว่าตระหนี่นะคะใช้ในทางการนะคะส่วนระดับกึ่งทางการก็คือหวงอย่างนี้เป็นต้นนะคะถ้าใช้ในระดับปากเรียกว่าอะไรคะอ่างกนะคะหรือว่าขี้เหนียวอย่างนี้เป็นต้นนะคะต่อไปค่ะทุจริตนะคะทุจริตนะคะเป็นคำที่ใช้ในระดับ ทางการหรือราชการนะคะแล้วก็กึ่งทางการก็คือคดโกงนะคะถ้าใช้ในระดับปากอะคะใช้กับเพื่อน ก็ขี้โกงหรือว่าเจ้าเล่ห์อย่างนี้เป็นต้นนะคะเอาละค่ะทีนี้นะคะระดับภาษานะคะเป็นภาษาที่ใช้แตกต่างกันตามกลุ่มนะคะแบ่งออกเป็นสามระดับนะคะคุณครูก็ได้บอกไปแล้วนะคะมีทางการกึ่งทางการและระดับปากนะคะ ต่อไปคุณครูจะให้ความหมายเกี่ยวกับคำราชาศัพท์ค่ะคำราชาศัพท์หมายถึงอะไรคะอ่าคำราชาศัพท์ก็คือคำที่ใช้กับพระมหากษัตริย์พระบรมราชวงศานุวงศ์พระสงฆ์ข้าราชการผู้ใหญ่นะคะและสุภาพชนนะคะตามฐานะของบุคคลนั้นๆเพื่อให้เกิดความสุภาพแสดงการยกย่องเคารพนับถือกันนะคะใช้คำราชาศัพท์นะคะในการใช้คำราชาศัพท์เป็นวัฒนธรรมไทยอย่างหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้และควรใช้ให้ถูกต้องนะคะเอาละค่ะทีนี้นะคะการใช้คำราชาศัพท์สำหรับพระมหากษัตริย์และพระบรมพระบรมราชวงศานุวงศ์เนี่ยนะคะก็ อ่ะมีทั้งหมดสามอ่ะลักษณะนะคะสามประเภทด้วยกันก็คือคำนามราชาศัพท์ คำสรรพนามราชาศัพท์และคำกริยาราชาศัพท์นะคะอ่าคำนามราชาศัพท์คืออะไรบ้างคะอย่างเช่น คำว่าสมเด็จพระบรมราชชนกนะคะพระเสโท ฉลองพระองค์ฉลองพระเนตรนะคะฉลองพระเนตรแปลว่าอะไรคะแปลว่าแว่นตานะคะฉลองพระองค์ก็คือเสื้อนะคะอ่าต่อไปค่ะก็คือคำสรรพนามราชาศัพท์นะคะ ก็คือข้าพระพุทธเจ้าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทนะคะหรือว่าพระองค์อย่างนี้เป็นต้นนะคะต่อไปค่ะคำกริยาราชาศัพท์นะคะอย่างเช่นทรงพระราชนิพนธ์ประทับ เสด็จพระราชดำเนินนะคะอย่างนี้เป็นต้นนะคะอ่ะต่อไปค่ะการใช้คำราชาศัพท์สำหรับพระสงฆ์นะคะอ่ะแบ่งออกเป็นกี่หมวดหมู่คะอ่ะสามหมวดหมู่เช่นกันนะคะอย่างเช่นคำนามอ่าหมวดคำนามนะคะก็คือเช่นภัตตาหารนะคะหรือว่าอาหารนะคะกุฏินะคะหรือว่าที่อยู่ของพระสงฆ์นะคะเครื่องไทยธรรมนะคะก็คืออ่าเครื่องนุ่งห่มนะคะเครื่องอัฐบริขารนะคะก็ก็คือเครื่องใช้ทั่วไปนะคะต่อไปค่ะหมวดคำสรรพนามนะคะอย่างเช่นอาตมานะคะก็คือแทนด้วย การเรียกชื่อตัวเองนะคะก็คืออาตมาอย่างเช่นฉันหรือเธออาฉันหรือว่ากระผมอย่างนี้นะคะแต่ถ้าใช้สำหรับพระสงฆ์ก็คืออาตมานะคะ โยมนะคะโยมก็คือเธอนะคะอ่ะคุณอย่างนี้เป็นต้นนะคะพระคุณเจ้าก็คือใช้เรียกแทนพระสงฆ์เช่นเดียวกันนะคะต่อไปค่ะหมวดคำกริยาค่ะ อย่างเช่นคำว่าบิณฑบาตประเคนนมัสการนะคะบิณฑบาตก็คือการอ่าการรับนะคะการรับของจากอ่าปวงอ่าทุกคนนะคะที่ใส่บาตรมาอะไรประมาณนี้นะคะประเคนก็คือการอ่ายื่นให้อะไรแบบนี้นะคะนมัสการก็คือการรับไหว้นะคะต่อไปค่ะ การใช้คำสุภาพสำหรับบุคคลทั่วไปนะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นการอ่าเป็นส่วนหนึ่งของคำราชาศัพท์ด้วยนะคะก็คือคำสามัญที่เปลี่ยนแปลงให้สุภาพขึ้นนะคะเพราะว่าบางคำเนี่ยจะมีการผวนแล้วก็มันจะเกิดคำไม่สุภาพนะคะอ่าตัวอย่างอย่างเช่นอ่า พ่อแม่นะคะก็คือบิดามารดานะคะลูกก็คือบุตรผัวเมียก็คือ ผัวเมียก็คือสามีภรรยานะคะออกลูกก็คือคลอดลูกคลอดบุตรนะคะ กินอาหารก็คือรับประทานอาหาร กินน้ำก็คือดื่มน้ำนี่เองนะคะ ต่อไปก็คือคำตัวอย่างคำสุภาพที่ใช้สำหรับบุคคลทั่วไปที่ต่อจากเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือเห็นเห็นควรด้วยก็คือเห็นสมควรนะคะ ขนมขี้หนูก็คือขนมทรายกะปิก็คือเยื่อเคยนะคะ ต้นต้นทองหลางก็คือต้นปาริชาตินะคะ หัวปลีก็ก็คือปลีกล้วยนะคะ กล้วยไข่นะคะ ก็คือกล้วยเปลือกบางหรือว่ากล้วยกระนี่เองนะคะ อ่าทีนี้นะคะอีกอีกค่ะต่ออีกนะคะคำว่าหมานะคะ ใช้คำสุภาพก็คือสุนัขนะคะ หมูก็คือสุกร วัวก็คือโค ควายก็คือกระบือ ลิงก็คือวานอน ไส้เดือนก็คือรากดินนะคะ สากนะคะก็คือไม้ตีพริกนะคะ ตากแดดก็คือผึ่งแดดอย่างนี้เป็นต้นนะคะอ่าละค่ะทีนี้นะคะคุณครูจะให้ลูกๆเรียนรู้นะคะในส่วนของอ่า เรื่องคำราชาศัพท์คำภาษาถิ่นนะคะแล้วก็ระดับของภาษานะคะในสำหรับชั่วโมงนี้นะคะคุณครูหวังว่าลูกๆคงจะพอจะเข้าใจและสรุปจับใจความได้มากเล็กน้อยนะคะเอาละค่ะทีนี้นะคะคุณครูพี่ออนก็อ่าขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าอ่าหลังจากอ่า จากนี้คุณครูก็จะให้ลูกๆนะคะได้ทำงานนะคะได้ทำแบบฝึกหัดนะคะแต่ว่าคุณครูสัญญาว่าจะให้ลูกๆทำแค่อ่าไม่กี่หน้านะคะแค่หน้าหรือว่าสองหน้าเท่านั้นนะคะอ่าหากลูกๆมีคำถามนะคะลูกๆสามารถเด้งแชทเข้ามานะคะเด้งแชทเข้ามาเลยนะคะอ่า บางคำคุณครูพี่ออนอาจจะอ่าพูดไม่อ่า พูดไม่ค่อยชัดนะคะเพราะว่าเมื่อกี้นะคะคุณครูพี่ออนก็อ่าได้ไปอ่าธุระนะคะแล้วก็มีตื่นเต้นบ้างเล็กน้อยแต่ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวถ้าลูกๆนะคะมีอ่าคำถามใดๆนะคะลูกๆก็สามารถที่จะ สอบถามคุณครูได้เลยนะคะเอาละค่ะถ้าวันนี้ลูกๆไม่มีคำถามนะคะคุณครูพี่ออนก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ